สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ folk za c.b. วันนี้เราจะมาทำเบสวายเกี่ยวกับนักบอลกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย และนี่คือเวลาที่คุณยิงฟุกจากที่ไกล เอาละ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 ยิง ไม่เข้า เออจะมึงเข้าได้ไงเนี่ย และนี่คือเวลาที่คุณรับสินบนจากฝ่ายตรงข้าม เฮ้ยสองร้อยนะเว้ยสองร้อยสองร้อยเอาจะอืมกูเอาละ ไอ และนี่คือเวลาที่คุณแย่งซีนของเพื่อนคุณ เอาเว้ยเตะ เออไม่เข้าขอแย่งซีนเตะแม่งจะเออ จะเราเราจะเราจะให้ดูภาพช้ากันอีกทีนะครับ เข้าไปได้ไงวะนะ ดูนะครับดูภาพช้ากันอีกที หลอดไปเตะ จะเตะไม่เข้ากูแย่งซีน เข้าได้ไงวะนะ และนี่คือเวลาที่นักบอลลืมใส่แว่นมา เฮ้ยจะยิงแล้วนะจะยิงแล้วเฮ้ยเพื่อนกูลืมใส่แว่นมาวะจะ ยิงแขวงแล้วกูไล่มึงออกโค้ชอ้าวชิบหาย และนี่คือเวลาที่คุณแย่งซีนเพื่อน อี พี สอง จะเฮ้ยมองไม่เข้านะเว้ย มองไม่เข้ากูขอแย่ง ไอ้ อาจจะเดี๋ยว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 นะ แล้วเมื่อกี้บอลแม่งทะลุโกได้ไงวะ ตืดตึงตืด และนี่คือเวลาที่คุณกำลังจะโชว์เพื่อนแต่สึกทำพลาด โอ้กูจะเตะระยะไกลให้มึงดูเลยเข้าแน่นอนจะ ตืดตึงตืด ทำไมแม่งไม่เข้าวะกูฝึกมาอย่างดี และนี่คือเวลาที่คุณพนันกับเพื่อนไว้ถ้าประตูนี้เข้าจะต้องจ่ายหนึ่งล้าน เอาเข้าหนึ่งล้านนะเว้ย ชิบหายแล้วบ้านกูยังไม่ได้พอ และนี่คือเวลาที่คุณเซฟได้แล้วแต่เสือกเข้า เอาแล้วนะเว้ยยิง เซฟได้แล้วอาจจะ ไอ้เหี้ย จะเซฟ เป็นยังไงบ้างครับกับ เอ่อแปดคลิปเบสวายของสุดยอดนักบอลนะครับเอ้ยสุดยอดฟุตบอลแห่งชัยชนะนะครับถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลองไปโหลดมาเล่นได้เลยนะครับส่วน อี พี ต่อไปผมจะมา cast เกมนี้นะครับจะเป็นยังไงอย่าลืมมาติดตามชมกันนะครับและสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย